สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีก็มีครีมมาแนะนำนะคะ ซึ่งตัว booster ตัวเนี้ยมันช่วยให้บีกลับมารักแร้ขาวใสได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนบีแพ้โรลออนหนักมากเลยนะคะ แพ้ถึงขั้นแบบคือรักแร้ไหม้แล้วก็ขึ้นแบบเป็นตุ่มหนังไก่เป็นตุ่มดำๆอ่ะคือไหม้ไปเลยนะคะ เกิดจากการแพ้โรลออนนะคะ แพ้มาหลายปีแล้วเนาะ ก็มาเจอ booster แล้วก็ได้ลองเปิดใจใช้ดูนะคะ ใช้ได้หลายกระปุกแล้วเนาะใช้เช้าใช้กับก่อนนอนเลยนะคะ อาบน้ำเสร็จก็รีบมาทาทาตอนหมาดๆเนื้อครีมมันก็ซึมเข้าเร็วนะคะ แล้วก็มันเห็นผลชัดเจน เพราะว่าบีใช้อย่างสม่ำเสมอใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ นี่นะคะ เนี่ยคือได้แบบเนี้ยถือว่าดีนะคะ เมื่อก่อนคือแบบมันไหม้มากๆอ่ะเนี่ย แล้วก็เนี่ยบีก็ใช้ทาไปเลยนะคะ ด้วยตัว booster เนี่ยแหละ เนื้อครีมของเขามันเข้มข้นแบบนี้นะคะ แต่เวลาทาไปแล้วไม่เหนียวผิวไม่ทำให้เหนอะหนะเลยนะคะ เนี่ย บีใช้ทาแบบนี้เป็นประจำอะแล้วคือแบบว่า ผิวมันนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ทุกคนแล้วแบบมันทำให้รักแร้ของบีอะ กลับมาแบบ เออแบบคือดูดีขึ้นในระดับหนึ่งเนาะมันเป็นแบบสิ่งที่น่าพอใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวบีให้ดูรูปเนาะที่มันเป็นแบบรอยไหม้นะคะ เนี่ย คือถ้าใครมีปัญหาแบบบีอะสามารถทักมาสอบถามหรือว่าปรึกษาได้เลยนะคะ